เจียงเสี่ยวไปยิ้มเขาดีใจที่ลูกสาวติดเขาขนาดนี้ หลังจากนั้นสองพ่อลูกก็ได้นอนหลับไปพร้อมกัน เช้าวันรุ่งขึ้นเจียงเสี่ยวไปพาเจียงชานไปวิ่งออกกำลังกายในตอนเช้า แม้ว่าตอนที่พวกเขาจะไปพักที่บ้านของผู่ซิ่นหนานในทะเลสาบเหลียงจือทั้งสองพ่อลูกก็จะออกไปวิ่งในตอนเช้าหลังจากนั้นไม่กี่วันเจียงชานก็เริ่มที่จะคุ้นเคยกับมันแล้ว ตอนนี้เธอสามารถวิ่งได้ครั้งละมากกว่าสี่สิบนาที โดยที่ขาของเธอไม่เจ็บเหมือนหลังจากที่วิ่งในวันแรก ฮ่าฮ่า วันนี้เจียงเสี่ยวไปพาเจียงชานไปที่มหาวิทยาลัยเจียงพร้อมของที่ซื้อให้หลินเจียลี่รวมถึงเสื้อผ้าอีก สองสาม ชุดเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตหนึ่งเครื่องตลับเทปอีกนับสิบตลับและเงินอีกห้าร้อย หยวน ครั้งนี้เมื่อเจียงเสี่ยวไปมาที่เจียงเฉิงน้องสะใภ้ก็เอาเจียงชานไปอยู่ด้วยสองวันสิ่งของเหล่านี้จึงถือเป็นเหมือนรางวัลตอบแทนเธอ สำหรับเจียงเสี่ยวชิงเขาไม่ได้ซื้ออะไรให้เธอในครั้งนี้ เพราะเขายังคงโกรธเธออยู่ ครึ่งชั่วโมงต่อมาสองพ่อลูกก็มาถึงหน้าห้องของหลินเจียลี่เจียงเสี่ยวไปดูนาฬิกาของเขาวันนี้เขาไม่มีเวลาพอที่จะวิ่งในตอนเช้าเขาจึงพาเจียงชานเดินไปรอบๆหลังจากผ่านไปห้าสิบนาทีเขาก็มาหยุดอยู่หน้าห้องของหลินเจียลี่อีกครั้ง และยังคงเหมือนเดิมทุกวันหลังจากที่พาลูกสาวยืดเส้นยืดสายแล้วเจียงเสี่ยวไปก็ยื่นถุงสะดวกซื้อให้เจียงชานแล้วพูดว่าไปเคาะประตูห้องของน้าเจียลี่แล้วมอบของขวัญให้เธอด้วยอย่าลืมบอกเธอว่าหนูขอบคุณที่เธอดูแลหนูในช่วงนี้และบอกเธอว่าเราจะกลับชิงโจวแล้ว ได้ค่ะ เจ้าตัวเล็กหยิบถุงสะดวกซื้อแล้วเดินไปเคาะประตูตามที่เจียงเสี่ยวไปบอก เมื่อประตูห้องนอนเปิดออกหลินเจียลี่ก็เห็นหลานสาวของเธอเธอจึงพูดด้วยความประหลาดใจว่าชานชานทำไมหนูมาเช้าขนาดนี้ล่ะ เมื่อเธอเห็นว่าหลานสาวของเธอเหงื่อออกเต็มหน้าผากเธอก็อดไม่ได้ที่จะตะโกนถามเจียงเสี่ยวไปที่อยู่ข้างหลังเฮ้นี่พี่ทำอะไรของพี่หลานสาวของฉันยังเด็กอยู่เลยทำไมถึงบังคับให้เธอวิ่งตอนเช้าทุกวันไม่รู้สึกว่ามันโหดร้ายเกินไปหน่อยเหรอ เจียงเสี่ยวไปพูดด้วยท่าทีหดหู่ว่าฉันไม่ได้ชื่อเฮฉันมีชื่ออย่าลืมว่าฉันเป็นพี่เขยของเธอเธอควรสุภาพกับฉันให้มากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ หลินเจียลี่เค้นเสียงออกมาเฮ้อเธอไม่ได้เรียกพี่เขยของเธอเข้าไป แต่เธอดึงเจียงชานเข้าไปในห้องนอนแล้วเช็ดเหงื่อด้วยผ้าเช็ดตัวก่อนจะบ่นพึมพำออกมาชานชานหนูก็เหมือนกัน ไม่ต้องตามพ่อไปวิ่งในตอนเช้าอีก เขาเป็นแค่คนโรคจิตที่ชอบทรมานคนอื่นเปล่าๆเจียงชานแลบลิ้นออกมาแล้วพูดว่าน้าเจียลี่อย่าพูดแบบนั้นกับป่าป๊านะเธอยกถุงสะดวกซื้อในมือขึ้นมาแล้วพูดว่าฟังนะป่าป๊าซื้อของขวัญให้น้าเจียลี่แล้วบอกว่าขอบคุณที่ดูแลหนูป่าป๊าตั้งใจซื้อให้น้าเจียลี่โดยเฉพาะรอบนี้ป่าป๊าไม่ได้ซื้อของให้อาเสี่ยวชิงด้วยซ้ำหลินเจียลี่หยิบถุงสะดวกซื้อมาวางไว้บนเตียงด้วยอย่างไม่ใส่ใจแล้วพูดว่าซื้อของมาให้หวังให้ฉันใจอ่อนละสิฝันไปเถอะ เจียงชานพูดว่าพ่อซื้อเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตให้น้าเจียลี่และมีเทปอีกเยอะแยะเลยนะ หลินเจียลี่ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเธอตั้งใจจะซื้อมันในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาจริงๆแต่เธอไม่ได้คาดคิดว่าเจียงเสี่ยวไปจะซื้อให้เมื่อรู้แบบนี้เธอจึงมีความสุขเล็กน้อยแต่ก็ยังปฏิเสธที่จะให้อภัยเธอจึงพูดไปว่าชานชานหนูเป็นหลานสาวของน้าการดูแลหนูคือสิ่งที่น้าเต็มใจทำไม่จำเป็นต้องให้เขาแซงทำเป็นคนดีซื้อของมาขอบคุณน้าหรอก เจียงชานโบกมือซ้ำแล้วซ้ำเล่าป่าป๊าเป็นคนดีจริงๆนะคะเขาไม่จำเป็นต้องเสแสร้ง หลังจากพูดอย่างนั้นเธอก็มองไปที่หลินเจียลี่ด้วยตากลมโตและพูดด้วยความสงสัยนะเจียลี่ป่าป๊าของหนูเป็นคนใจดีและเก่งมากทำไมนะถึงไม่ชอบเขาล่ะ หลินเจียลี่รู้สึกขบขันกับท่าทีของเจ้าตัวเล็กเธอจึงพูดว่าหนูไม่เข้าใจเรื่องของผู้ใหญ่หรอกแต่จำไว้ว่านะเจียลี่รักหนูก็พอนะ เจียงชานขานรับอ้อนแล้วพูดว่านะเจียลี่เรามาที่นี่เพื่อเอาของมาส่งให้แล้วมาลานะด้วยวันนี้หนูกับป่าป๊าจะกลับไปที่ชิงโจวแล้ว หนูจะกลับแล้วเหรอหลินเจียลี่ดูตะลึงและรู้สึกเสียดายเมื่อรู้ว่าหลานสาวจะกลับบ้านแล้วเธอจึงพูดว่าภาพถ่ายที่เราถ่ายที่ทะเลสาบตะวันออกในวันนั้นยังไม่ได้เอาไปอัดเลย